ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง PUN K-PER นะคะ วันนี้เราก็จะพามารีวิวอวตารของเราใน LINE นะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวเนาะ นี่จะเป็นอวตารตัวหลักของเรานะคะ นี่เป็นตัวที่สองเนาะ นี่จะให้ดูทั้งตัวจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวที่สอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่าทางนะคะ จะได้มองแบบดูง่ายๆเนาะ นี่เป็นตัวที่สามนะคะ อันนี้ตัวที่สี่ค่ะ เป็นน้องเสือเนาะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ แต่ว่าตัวหลักของเราจะเป็นตัวนี้ เป็นคอสเพลย์เสือนะคะ แล้วก็เราจะเอาท่าทาง อันไหนดีเฮ้ยอันนี้เหมือนนาซาแมวพี่แป้งเลยอะทุกคน นาซาแมวพี่แป้งซีบิงหรือเปล่า <laughs> ทุกคนอยากให้เราใช้ท่าไหนเม้นมาบอกนะคะ ทุกคน แต่ว่า เราจะลองเลือกก่อน นี่อันนี้ดีกว่า เพราะว่าเราชอบกิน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  นี่อันนี้อันนี้เลย สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ